สวัสดีครับ วันนี้เราคงมาคุยมุมสบายๆเกี่ยวกับเรื่องของ การบริหารจัดการความรู้ เพื่อมันมีแนวคิดตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะก็คือสิ่งที่มีการถ่ายทอด ระหว่างการไปอบรมการสัมมนา แล้วก็ถ่ายทอดให้กับทุกๆคนได้รู้ถึงกระบวนการทางความคิดว่าหลังจากที่เราอบรมสัมมนากลับมาแล้วเนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์อะไรกับองค์กรหรือเป็นการพัฒนาตัวเองได้หรือไม่นะครับเมื่อวานมีโอกาสได้สนทนากับ ผู้เข้าอบรมหลักสูตร เอ็น ที ซี คุณพัชรดลนะครับ ถ้าเกิดจำไม่ผิดคือนามสกุลกาเมฆนะฮะคุณช่างเลี่ยม มีการให้แนวคิดบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจนะครับแนวคิดดังกล่าวตรงนั้นคือเราอยากจะทดสอบกระบวนการทางความคิดของคน โดย จับประเด็นจากการที่เขาได้รับการอบรมการพัฒนา ลงมาถ่ายทอดให้กับสังคมได้รับรู้ เราได้มีการจัดทำเรื่อง โปรแกรมมานะครับแล้วก็ได้เขียนเป็นแบบแบบเรียนบางสิ่งบางอย่างให้กับสังคมได้รับทราบว่าสิ่งที่เขารับทราบได้เห็นได้รู้จากวิธีการในการอบรมการสัมมนาของคณาจารย์นั้นนำมาถ่ายทอดให้กับบุคลากรอื่นๆอย่างไรบ้างนะครับประเด็นหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือสิ่งที่เขาได้ถ่ายทอดนั้นเขาสามารถจับประเด็นในสิ่งที่มีความสำคัญ หลากหลายได้และนำมาเผยแพร่ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตั้งเนื้อหาสาระกระบวนการทางความคิดบทสรุปจบนะครับตรงนี้นะครับคือสิ่งที่เราอยากให้มีการถ่ายทอดเผยแพร่ออกไปเพราะมิฉะนั้นแล้วการที่เราไปอบรมการสัมมนาจะเกิดขึ้นจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีการสูญเปล่าเกิดขึ้นอย่าลืมนะครับเราไปอบรมการสัมมนาทุกครั้งเนี่ยมันจะเป็นหาประเด็นหนึ่งคือเรื่องของความสูญเสียด้านเวลานะครับด้านการลงทุน ด้านที่เกี่ยวกับกระบวนการที่เราจะต้องมาเรียนรู้แล้วจะถ่ายทอดอย่างไรหรือเราจะพัฒนาตัวเองแบบไหนนำมาใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญมากนะครับเอ่อสิ่งนี้ ที่ผมกำลังมองอยู่ก็คืออยากจะนำมาขีดเขียน แล้วก็ลงมาบันทึกเอาเนื้อหาสาระดังกล่าวนั้นนำมาใช้เพื่อให้กับคนรุ่นหลังได้พิจารณาต่อไปนะครับเนื้อหาวันนี้เนี่ยผมสรุปย่อๆเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็อาจจะมีเนื้อหาทางเอกสาร เนื้อหาที่เป็นประโยชน์ภาคอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับในนามสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมและก็สถาบัน พัฒนาบุคลากร เชิงผลสัมฤทธิ์ขององค์การของเรานั้นคงจะมีโอกาสที่จะมาแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ต่างๆด้วยความหลากหลายนะครับขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็ครั้งต่อไปในตอนหน้านั้นเราจะมาคุยในเรื่องของกระบวนการการบริหารทรัพยากรมนุษย์ยุคใหม่ว่าจะต้องมีพื้นฐานปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแบบไหนอย่างไรเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตขอบคุณมากนะครับ